สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Lineage2M เป็นเกมที่มีหลากหลายอาชีพสามารถเปลี่ยนคลาสไปมานะครับ มีสงครามตีปราสาทที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็สายฟรีสามารถอยู่สบายเลยสามารถฟาร์มเพชรขาวหาเองได้ครับ ก็คือเป็นมิตรกับสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพูดถึงไกด์นะครับผม wizard หรือว่าไม้เท้า staff นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อนเรื่อง status เลยนะครับ status ส่วนใหญ่จะอัพ INT ให้เต็มก่อน status จะอัพได้เต็ม อัพได้อยู่ที่ 30 นะครับ พออัพ INT เสร็จแล้วให้อัพอะไรให้อัพค่า Vis ครับ เพราะเราจะได้เพิ่ม damage skill ด้วยก็ยิ่งทำให้ยิงแรง ก็หลักๆก็คือ 60 เวล ในการอัพ INT นะครับ แล้วก็ค่า Vis นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของใส่นะ ของใส่อันนี้คือหมีเป็นสายที่แบบไม่ค่อยได้มาดูเท่าไหร่หมีก็เลยใส่เป็นเกราะหนักไปเลยนะครับ แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยจะใส่เป็นสายชุดคลุมก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่จิตศรัทธาเพื่อนๆเลยนะครับ นี่ส่วนใหญ่ของใส่หมีจะใส่เป็นเกราะหนักหมดเลยนะครับ เพราะว่าหมีเน้นยืนนานๆครับ คือหมีไม่ค่อยอยากมาดูบ่อย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่เป็นผ้าคลุมก็ได้ เพราะว่ามันจะบวก INT แล้วก็บวกการเรียก MP ด้วยนะครับ ซึ่ง Def เนี่ยหมีขอแนะนำให้ทำประมาณ 70 บวกขึ้นไปมันจะเล่นง่ายครับเนี่ยอย่างของหมีนี่ 69 70 เวลาเราไปบอทก็จะโดนมอนตบทีประมาณ 10-20 ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถบอทยาวๆได้นะครับเอาเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปดูอาหารก่อนเนาะที่หมีไปใช้บอทนะครับ ถ้าที่หมีกด Def อีก 3 มันก็จะกลายเป็น 72 มันจะโดนเบามากครับ เวลาไปบอทก็กดยาแดงแค่ 49 พอนะครับ 49% มันจะได้เด้งMP นะครับต่อไปเป็นในส่วนยาเร่งความเร็วนะครับหมีจะเอาไปประมาณ 20 ขวด ต่อไปกระสุนวิญญาณ ถ้าเกิดเราไปตีบอสหรือตีตัวอะไรที่เราต้องเพิ่ม damage ก็ค่อยเอาไปถ้าต่อไปเป็นส่วนสเต็กนะครับ สเต็กเนื้อก็หมีเอาไปประมาณแค่ 20 พอครับ แล้วก็เป็นในส่วนคัมภีร์เพิ่มน้ำหนัก อันนี้ก็เอาไปแค่ 20 พอ แต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ควรเพิ่มน้ำหนักไปเพราะว่าจะได้แบกของเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปคัมภีร์ปลุกพลังก็บวก status อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่ามันมีระยะเวลาอยู่แค่ประมาณ 8 นาทีเองมั้ง6 นาทีขออภัยครับต่อไปเป็นในส่วนคัมภีร์ป้องกันบวก Def 3 อันนี้มีเอาไปด้วยทำให้เราตัวเราถึกขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน skill นะครับ อะไรที่ auto บ้างคือ Wind Strike Magician Movement นะครับ boost mana อันนี้มันใช้เองอยู่แล้ว แล้วก็ Tempest Body Mine หมีไม่ได้ใช้เพราะว่ามันจะหักหักเลือดเราไปบวก mana อันนี้ไม่ควรใช้บางคนไปเปิดตรงนี้ทำให้เราตายนะครับต่อไปเปิด Mystic Shield Flame Strike นี่เป็นท่าหมู่ ถ้าฟาร์มจริงๆ มอนโหดๆไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะว่าถ้าเราไปยิงมอนโหดเนี่ย3-4 ตัวเราตายนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนท่าฟ้าที่ควรต้องทำนะครับแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นไกด์เวอร์ชันแรกเอาไปก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่มีต้องทำนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปกดที่ตำราเวทมนต์นะครับ เดี๋ยวบอกครับตำราฟ้ากับแดงควรทำอะไร อันนี้หมีว่า หมีลอง Tempest 2แล้วแต่หมีว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะหมีแนะนำนะเอาท่านี้ก่อนดีกว่าครับเนี่ย ตำราเวทมนต์ critical ครับบวก damage เวทอีก5แล้วก็ critical เวท 10% เลยนะ หรือว่าจะเป็นในส่วนอันนี้ก็ได้เพิ่ม damage เวท 10% แต่หมีแนะนำให้เอา Empower ก่อนมันจะได้ยิงแรงครับ แล้วก็ไปเอา buff critical magic เสร็จแล้วค่อยไปเอา Darkness แล้วก็ Tempest จะดีกว่า อันนี้จากความเห็นส่วนตัวหมีนะ การทำฟ้าหาจากไหนไปที่หอคอยคูมาเลยครับ ชั้น 7 ไปฟาร์มก็มี drop หรือว่าจะมีซื้อก็ได้แต่ว่าไม่มีคนขายอยู่แล้วตอนนี้ทุกคนต้องทำ skill หมดนะครับ ทีนี้ก็คือทำไงให้เราเติมเงินตรงนี้ครับ ซื้อกุญแจเลยครับ นี่ step 3ครับ นี่กุญแจ 175 บาทเท่านั้นเองนี่ 79 พอเติมครั้งแรกเสร็จได้เพชรฟ้า 200 แล้วก็เปิดการ์ด The Phantom แล้วก็เป็นในส่วนนี้นะครับ ขวดฟ้าแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนนะครับ อันนี้มีเล่นใน PC เอ้ยมีเล่นในมือถือนะ มีเปิดภาพเต็มที่ก็ถือว่าสวยมากนะครับ อัพ skill ไหนต่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกตรงนี้นิดนึงเนาะ เดี๋ยว 45 จะได้ skill แดงฟรีควรเอาอะไรสำหรับสาย wizard นะครับ มีคนเล่น wizard บ้างไหมครับเนี่ย หรือว่าไปเล่นไอ้นี่กันหมดแล้วว่าไอ้ <laughs> ลูกแก้วพระ แต่มันยิงแรงนะหมีลองเล่นแล้วหมีว่ามันก็ไม่ต่างอะไรมันยิงแรงดีอะ ต่อไปเป็นในส่วน 45 อัพเอา skill อะไรใช่ไหมครับหมีขออนุญาตแนะนำเลย นี่ครับ Blizzard Storm ใช้ใน war ตีบอส เอาไว้ฟาร์ม monster ที่แบบว่าอ่อนกว่าเราเยอะ เพราะมันจะยิงทีโดน 5 คนเลยครับ จะฟาร์ม ตอนนี้เราจะหาของเก่งแล้วครับ เดี๋ยวมีคนอ่านให้ดูนะ damage ค่าน้ำนะครับผม เวลาเราไปยิงศัตรูที่ปิดที่มันซ่อนอยู่อ่ะ มันก็จะโดนด้วยนะครับ เสร็จแล้วอัพอะไรต่อมีแนะนำเอา cancel lock แล้วก็เป็นในส่วน Artem Power แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายฟาร์มก็เอา Artem Power ก่อนเลยครับ สายฟาร์มแบบอยู่ยาวๆ ไม่ค่อยได้มาเล่นมากก็ประมาณนี้ครับ ม่วงเอาอะไรใช่ป่ะ คือมันต้องเอาแทบทุกท่าแต่ว่าหมีเชียร์เบเทโอมากกว่า เพราะว่าหมีชอบอะไรที่มันดุดันครับ คือสายเรามันเก่ง war ครับ เวลา war เนี่ยคนมาเป็นร้อยๆคนเลยป่ะ เรายิงทีอะ skill หมู่เราประมาณ5 skill เราจะฆ่าคนดีที่สุดต้นๆของเกมเลย แต่ในเรื่องการฟาร์มสู้พระไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ว่าเรื่องถ้าเป็นเรื่องฆ่าคนแล้วก็เรื่อง skill หมู่นี่เรายืนหนึ่งแน่นอนนะครับ ของใส่เนี่ยมีใส่เกราะหนักหมดเลยนะ แต่บางคนจะใส่เป็นผ้าคลุมก็ได้ครับมีก็แบบมี MP เด้งพอขอให้เพื่อนๆ49% อย่าต่ำอย่ามากกว่านั้นครับมา MP มันเด้งพอ เนี่ยหมีใส่แต่ MP หมดเลยมีใส่แต่เกราะหนักหมดเลยครับ เพราะมันบวก def เยอะ พยายามทำค่า def ให้เกิน 70 80 70 80 ขึ้นไปครับ มันจะโดนแค่ 10 20 เราจะเล่นง่าย ต่อไปที่หมีลงทุนนิดนึงก็จะมีในส่วนนี่ครับต่างหูมังกรดินเพราะจะได้ def แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีก็ตีบวกไปเลยครับทำให้มันบวกสัก4บวกสัก6ไปก็เล่นสบายเลยครับ เจ้าต้องหูตรงนี้ซื้อจากตรงนี้เลยนะครับเพื่อใครสนใจ อ่ะเนี่ยครับซื้อจากตรงนี้เลยครับมังกรดินนี่เลย สามารถสกัดได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเราทำค่า def เยอะเราก็เล่นเราก็จะสบายเพราะว่าข้อแรกคือตัวเรายิงค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปปล่อยให้ดูแล้วกันนะปกติมีปล่อยหาของแดงอยู่เนาะ ที่กีรันครับกีรัน มีอยู่ที่นี่ระเบียงแห่งความตายครับแต่ว่ามีไปที่อื่นก็ไปได้นะแต่ตรงนี้หมีจะสบายสุดนะครับ การ set skill มีเซตตามนี้เลยนี่ Wind Strike Magic นะครับ Tempest Mystic Shield แล้วก็ Tempest มันเป็น passive อยู่แล้วแค่นั้นนะครับลุยโลดเลย ขออนุญาตมารีวิวอาชีพ Wizard นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไหวก็สามารถไปอยู่กับบอทคาราวานได้ครับเผื่อใครเก็บ quest นะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราทำของมาดีค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วมีก็แนะนำเราแยกมาตีได้เลยครับนี่ ถ้าเราจะเอา damage ก็อย่าลืมกดกระสุนวิญญาณด้วยก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบจะบอทยาวๆก็ไม่ต้องก็ได้ครับนี่นะยิงประมาณ 7-8 ทีก็ตายแล้ว damage เราค่อนข้างตึงอยู่ครับแล้วก็บอทค่อนข้างสบายด้วยนะ ยิงไกลยิงแรงครับบอกเลยอาชีพนี้ อันนี้ skill ที่หมีเปิดเผื่อใครจะเล่นตามนะครับนี่ เน้น Wind Strike กับ Tempest ครับแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเรามั่นใจในตัวละครเราก็สามารถเปิด Flame Strike ได้เลยครับยิงหมู่2 skill ไปเลยก็ได้ มันก็จะไวครับประมาณนี้ ถ้าสังเกตหมียิงประมาณ 5-6 ทีก็ตายแล้วครับตัวหนึ่ง อันนี้ในหุบเขามังกรนะมอนตึงนะครับมอนค่อนข้างตึงนะครับ คาถาฟ้ามันมีแจกแล้วตอนเลเวล40ครับกดรับได้เลยนะเพื่อนๆสามารถกดรับได้นะครับ นี่เลยไม้เท้ากิจกรรมนะครับใช้แค่นี้เองสบายๆก็บอดได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Wizard ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้คือ Wizard มันจะเฉิดฉายตอนเลเวล45หลังจากเรามี Storm Gust แล้วให้เก่งครับเอ้ยมันชื่อ Storm Gust หรือเปล่าวะ Storm อะไรสักอย่างเนี่ย นี่หลังจากเรามี Blizzard Storm แล้วจะเล่นง่ายครับมันจะโดนที 5-6 ตัวครับแล้วแรงมากเราจะเก็บเลเวลหาของง่ายแล้วประมาณนี้นะครับ เอาเผื่อใครมีคำถาม
Lineage2M
Wizard ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ อาชีพนี้ปล่อยฟาร์มรวยครับ